โอเค คู่ชิง BuddyFight New drive นะคะ ระหว่าง deck คาตานะดูโอเมจิกนะคะ แล้วก็ดูโอเฟือกเหมือนกันเป็นเอนเชนกับแดนเจอร์เวอร์นะคะอ่ะเริ่มเลยติด
ขออนุญาตครับ โอเค มีเรื่องต่อครับมากกว่า
ได้ครับเอาเลยเอาเลย
มากกว่าเริ่มก่อน
ได้เลยครับ
สิบแปดครับ
โอ้ย อุ้ย
วิ่งเกือบสิบเก้าโอเค
เก๋เก๋
ผมเล่นก่อน โอเค
มาเลยพี่ชาย
ฉันจั่วครับ ชาร์จจั่วครับ ตำนานชาร์จฮิวจั่ว
เอาเลย
เจ็บสองจั่วสอง
เอาเลยเอาเลย
ใส่เทมใส่เทม
ได้เลย
ฮิวสี่ครับฮิวสี่ อ่ะสามขีด ผ่านครับผ่าน
จบให้ โอ้ยทำไมมันคิดยากจังนอ ชาร์จจวด สกิคนที่สอง
เชิญครับ
ชิเด
เชิญครับ
ตัวสอง
เอาเลยเอาเลย
ตัวสอง
เชิญครับ
สามเกต
เอาเลยครับ
ระเบิด
เชิญครับ
คิดก่อน ไม่กด หนึ่งเดียว
สิบสองครับ
มาเลย
เชิญครับหลังสามพัน
กา
เมื่อตายครับแต่ในเกตฮิวหนึ่ง
คิดเดียว
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ มือเท่าไหร่ครับ
สี่ใบ
เป็นจั่วครับ ชาร์จจั่วครับ อืมเอาเรียกเป็นบัตรกิฟครับ ทำอะไรไหม
อ่ะหยิบก่อน
โอเค ตาย สิบเจ็ดสอง
สองเลือด โอเค
ลงมาครับจานเกียรติฮิวหนึ่ง
ได้เลย
ตีแล้วครับ
ได้เลย
ตีข้าง
ทำไมทำงี้
เอา <laughs> เลาะข้างก่อน ตีกลางครับ
อยู่นี่
ตีกลางครับ ผ่านเลยครับ
ชาจั่ว ตัวสอง ไม่ได้ขอ ตัวสอง
เชื่อเลย
แดมเดียว
แปดครับ
ไปเลย ที่เดียว
อืม
เอ้ย สักทีเถอะมั้ง ตายเลย สักอีก
เหลือห้าครับ
ผ่านเลย
สแตนจั่วครับ ชาร์จจั่วครับ
ได้ครับ
ชั้นที่จั่วครับ
สองเกต
หนึ่งเกตที่หนึ่งครับ
ได้เลย
ตีแล้ว
มาเลย
อืม
ไป
กลาง
อยู่ต่อ
กลาง
ไป
ผ่านครับ
สามตัว พอดีขอ เมื่อเลยกี่ใบพี่
เหลือสี่ใบครับ
แดมหนึ่ง
เอาไปได้กิฟนะลืม
อ้าวหยิบไปแล้ว
เอาอยู่แล้วโอเค
สองที่กลาง สองที่กลาง ที่เดียว
เฮ้ยเหลือหนึ่งยังไม่ตาย กาโอจัดเดี๋ยวบอกนะว่ามีอะไรไอแพ็กเปล่า เขาเดินตรวจดิ ชัดจั่วครับ เป็นมิวทีฮิวเลือดป่ะแป๊บนึงนะเอาไงดีวะเนี่ย อ่ะมาแล้วกัน
ได้ได้
ฮิวหนึ่ง
โอเคเอาเลย
ตีแล้ว
เอาเลย
ตีข้าง
อันนี้ตาย
ตีข้างนี้
ไป
ตีข้างผ่าน ฮิวหนึ่งครับฮิวหนึ่ง
ที่หนึ่ง
เหลือหนึ่ง
ไปแล้วสองที่กลาง
เชิญ โล
สองที่กลาง
โล
ไฟนอล
เชิญ อือมือ
เมื่อมีสองใบ
อือตายโอเค มีเซฟบอร์ดนะครับ
ไม่เปลี่ยน
โอเค เกมสองผมเริ่มก่อน
ได้เลย
โอเค
เรื่องจริง
โอเคไปเริ่มก่อน
ได้เลย เชิญ
สจั่วครับ ขยะจัดทัดจั่ว จั่วสอง แล้วมีอะไรบ้างนี้อ่ะ สองเกตครับ ยูซี โอเคถูกแล้ว ลงสังเกตยูหนึ่งสองที่ครับ เอาเลย เชิญครับ ไม่ขัดอยู่แล้วเวท ขัดไม่ได้
มาที่หก
มาบ่อยจังเลยตัวนี้
จริง ทิ้งหนึ่ง อืม
อืม
กะ
แตก
ไม่เลย ทีเดียว
ยิงทิ้งหนึ่งทิ้งอะ
โอ้ย
ตอนนี้ต้องยิงทิ้งก่อนปัญหาชีวิต
ทีเดียว
รับหมดครับรับหมด
เฮ้ย
เก้าครับ อันจัวครับ ชัดจัว วันนี้คอครับเอาเลือด เออจุ๊บ เต่าครับ
ได้เลย
เข้าสู้ นิ้วหนึ่ง จัวสอง
ได้เลย
ชาร์จฮิวจัว
เอาเลย
โอเค มือ
หกใบ
อืม ดีนะครับ
มาเลย
ไอ้นี่
เอ้ยอยู่ต่อได้ได้ไหม
หอกเพน
โล
อุ้ยโปรเทคหรือว่าไล่
โลโลอ่ะ
อ๋อไล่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 โปรเทค โปรเทคหรือว่าไล่ไล่โอเคโอเค
ลายเฉย เอ้ย
เลี้ยวข้างกัน
แปลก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  อ่า
ผ่านผ่านผ่าน
น่าสนใจ สวยไพ่
เชิญครับ
บริกีฟ
เยอะจัง
จบไพ่
เชิญครับ
ไปเลย เอาใครก่อนดี
โซกัส ใช่ หมด
เอาแล้ว
สแตนจัว ชัดจัว
โอ้ย
ดีละ
มาเลย
ลิงกลาง เห็นห้าเอง
โดนสี่ได้ไหม
โดนสี่โดนสี่โดนสี่ได้ ผ่านผ่านผ่าน เมนเฟส ยิง
ได้เอาไปเลย
โอ้ เอาเลยเอาเลย
ข้อสาม อืม คิวหนึ่ง
ระเบิดอะไรขนาดนั้น
จริง ดำหนึ่ง
เหลือแปดครับ จั่วดิ
จังหวะนี้ละ
ฉันจั่วดิ ตึงๆลูกพ่อ ฉันอยู่จั่ว
เอาเลย
มือเท่าไหร่
ส่งไหม
มี buddy gift ไหม
ไม่มี
ไม่มี buddy gift ซะด้วย
เอาฮิวไงเอาฮิว
ถืออะไรไว้นะ
ไม่บอก
ไซส์หนึ่งเดี๋ยวแหละดักอย่างนี้ อืม
อาจจะเซฟรัส
สี่สอง ยิงหนึ่งปิ้วปิ้ว ลงมาฮิว ยิงมะ
ที่ก่อน มาฮิวหนึ่ง
ระเบิดก็จะเจ็บสอง
ไม่
ดีแล้ว
มาเลย เชื่อ ตลก
อืม
อ่า
ตีอะไร ตีคน เท่ากันกันก็ต้องมีการตีคนไป
อยู่ต่อ โดนสับ
สาม ผ่านครับ
ที่ก่อน พอดี เลื่อนหนึ่ง
อือ
กลาง
บวกห้าพันต่อยสวน ตีตลอดไปเทิร์นหกพัน
ตลกมาก
ลิงมา ลิงเท่านั้น
ต้องลิงก์เลยเหรอ
มันหกพันตลอดไปบวกตาม power item
ผมไม่ชอบเลยอ่ะ
โซกาด เดี๋ยวดิ โดนอะไรวะเนี่ย ตีละ ตอนนึงนึงยังยังยังไม่เสร็จก่อน ตีละ
เสียงได้เลย
ตายเก็บสามเชือกเลือดกาโอ
อันนี้สกอร์เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
เกมสามต่อเลย
ตั้งแต่ลิงก็จบอยู่ดีนี่หว่า
เออ
ทำไมก็ลงทำไมวะ เกมสุดท้ายทอยลูกเต๋า
ได้เลย
อ้าวถ่ายกันทอยไหมเดี๋ยวทอยทอยก่อนนะ
ผมขอก่อนมา
เชิญครับ ตัดตัดก่อนตัดก่อนกัน ลูกเต๋าของน้อง
เฮ้ย
เชิญเลย
อย่างนี้โดนแล้วเปล่า
ไม่อย่าทำอย่างนั้น
จั่ว
มืออะไรวะเนี่ย
โหถามจริงน้อง เฮ้ย ทำไปเล่นไป สองใบเลย
โอ้โหหนึ่งสองเลยมั้ย เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเกรดเขาเหลือขนาดนี้เลยเหรอ
จริง
เฮ้ยโหโดนยิงเท่าไหร่วะเนี่ย โดนยิงสี่
โดนแบบระเบิดอ่ะ
ตายตายตาย ยัดไข่กลหรือเปล่าเนี่ย ถ้าผ่านนี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ข้อสาม
มีคันช่องอีกเหรอ เฮ้ยเก่งไปนะ
ได้เลย
มีคันช่องอีกปะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอเคจอจอ ถ้าจอถ้าจอ ฉันอยู่จบก่อนค่อยว่ากัน เออ ฮิวสี่ฮิวสี่
เฮ้ย ทุเรศอ่ะ
ไม่ได้ต้องลงตรงนี้ ฮิวหนึ่งมาได้กิฟ ตูม ตีแล้ว
ของเยอะ
ลิง
ยิงเลยเหรอ
ยิงเลย
รับเลยไหมอ่ะฮัลโหล
พัน ยังจะรอดอีกเอาเลยเอาเลย ไปสองพันตีไม่เข้าสามพัน ตีเข้าแล้ว
ได้เลย
เชิญ
ทีเดียว ทีเดียว ผ่านละ
ขอโมง สวัสดี ชัดจัว ชาร์จทิวจัว
เอาเลย
ดีละ ผ่านไปเลย คือกันเลยตี
ทำไมทำเงี้ย
เออโยนตีได้ด้วยเก่งจังวะ ตีนี่ก่อน
ให้คิวไป ที่ก่อน
เฮ้ย มีคนลากกันเพื่อน
เฮ้ย โอเค
ผ่านผ่านผ่าน ตัดก่อนฟาร์มของฟาร์มของไม่ได้เก่งไหม โอ้ โอเคโอเคโอเค
เออนี่
แปด
แอบตลกอยู่เหมือนกัน
ฮึบ ไป
ตลกเกิน
หนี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 เอ้ย หนีตายหนีตายหนีตาย เดี๋ยวแล้ว เอาอะไรไหม มือ
โดนโดนโดน
แพ้ข้าง คนจริงเขาตีข้าง
จริงปะ
ใช่คนจริงตีข้างไม่ตีกลาง เฮ้ย อะไรอ่ะตีกลางให้
เอาไปเนี่ย
เป็นสองผ่านเลย เดี๋ยวเท่ากันละสิบเท่ากัน
ดำเลย
อืม
ไปเลย
ใช่ไหมโอเคไป เออ
โอ้โห
เป็นไงวะ
เท่าไหร่
เก้าโดนยิงเก้าเหลือเจ็ด จุดนี้ลูกพ่อ ชาร์จไปขยะ
เฮ้ย
เออ
เอาเลย อย่า ทำอย่างนี้
นี่ตีแล้ว
เอาเลย
ตีแล้ว ผ่านชิบหายละ เฮ้ยเจาะไปเข้าตัวเดียวอะ
จริงวะ
เอามาสองตัว
แต่ผมเอาไปหนึ่ง
โอเค
เอ้ย
ต่อยสวนตัวนู้นทำอะไรไหม
มือไปเดียว ทีเดียว
ใบเดียวมือใบเดียว เอ้ยตายเลย สวัสดี
บอกผมพีว่าหนึ่งคีแล้วผ่านเฮ้ย
ไปกันต่อ ตีแล้ว
มาดิ
สองสามไอ้หนึ่งสาม
ลิงก์ก่อน
หนึ่งกับสามหนึ่งก่อนแล้วให้สาม
หนึ่งก่อน
เฮ้ยผมตีเทียเวฟหนึ่งก่อน แล้วสาม ผ่านผ่าน มือหมดละ
มันน่าสนใจจังเลยโอ้ย
สามพันพอดีตีเข้า
ไม่อยากให้ฮิวเลยอะมือไป
มือหมด
โอ้ย
ต้องให้หิวเลยอ่ะไม่งั้นโดนสามทีมันเหนือกหนักเกินไป เชี่ยออกหมดบอร์ดเลยวะ พอดีหมดพอดี ก็ต้องตีแหละ
ช้าไป
ไป นี่ไง
เฮ้ย อะไรจะหัวกองอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห
ตีแล้ว
เขาเลือกผมก็ไม่ตาย
สามสี่ห้าหกเจ็ด ลิงก์หมดเลย ชิมันกันได้ด้วยว่ะมาจ่ายเกียรติปะ
ไม่ใจ
เชี่ยผ่าน ชิบหายแล้ว มันกันได้ มันกันได้นี่หว่า
มันดีไปเลย
เชิญ ขอฮิวขอฮิวขอฮิว
เออเออจริงๆมันก็อยากให้อยู่แหละ
เราต้องตีหมดอยู่ดีอะทำอะไร
โอ้โห ทำอะไรอ่ะโอ้ผมรับของเกี่ยว โอ้ยผมโดนเพลงอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะตีตี
โอ้รับแดมเจ็บอ่ะ เขายอม
ต้องยอมให้ เท่าเดิม
อะไร ขอร้องอย่าจั่วการ์ดสามได้ไหมโอ้
ดีละ
โห จะได้
คน ผ่าน
เฮ้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดผ่านผ่านผ่าน
เจ็บอ่ะ
อืม ขอยิ้มอีก
ที่จริงมันก็ให้ได้แหละแต่คิดก่อนจะสามที่เลยอ่ะก็ต้องให้อ่ะ
ต้องให้โดนสามคีย์มันหนักเกิน
เอาไว้จะไม่วะเออ
ไปรับเลยครับเข้าสอง ผ่าน อ่ะเหลือเจ็ด
ขอร้อง
ตีแล้ว
หยุดขอร้อง
ตีข้าง ตีข้างผ่าน
เฮ้ย จัว เหนื่อยแล้ว จัวสอง
เฮ้ยในวันแล้ว
เกินสักที
ตีได้พันเดียว ผ่าน ลงไป
ขอร้องหยุดแค่นี้หยุดแค่นี้
หนึ่งขี้ไงเอา หนึ่งขี้ผ่าน เอาเต่ายืนกลางละอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันแถบยิงหนึ่งได้ดีกว่ามันต่างกันหน่อยวะ ลืมเลยมันแถบยิงหนึ่งได้ จิตวิทยาอีกแล้วคนเรา
หนึ่งเลือด
ชัดจดดิ
หนึ่งคีจะผ่านได้บ่ หนึ่งคีผ่านได้บ่
หนึ่งผ่าน
เฮ้ย เดี๋ยวหนึ่งคีก่อน
เฮ้ยผมผมผมดำนำ ผมดำนำ ดำผมดำผมไม่ลงมอนแค่ตอนนี้ ลงมอนไม่ไม่ไม่ตัดเอาเลย
เอาละ
เท่เท่ชัดจัว หนึ่ง ผ่าน
จบไพ่สอง
ตีเอา
น่าจะน่าจะไม่ว่ะ
ใช้สามมาไม่ไม่เอานะ
ไปเลย
รับหมดรับหมด หนึ่งสองสาม
เออ
ต่อไป
พอนั้น โอ้
เฮ้ยลืมไม่ได้มาตี อะไรอะไร อะไรอะไรพลาดแล้วพลาดแล้วไม่ทันไม่ทัน